<laughs> หัวหดเป็นเต่าอีกแล้วจริงๆด้วย ข้าจะถามอีกครั้ง ใครเป็นคนทำร้ายจางหยวน ข้าเอง ฮะ ข้าเอง ไปเฟยเซย เป็นเจ้าเองเหรอ นี่เจ้ายังกล้าโผล่มาที่นี่อีกเหรอ ผู้เฒ่าสร้างกวน นี่เป็นถิ่นของสำนักซวนเจียน ทำไมข้าจะไม่กล้าโผล่มาล่ะ พูดอะไรน่าขำจัง <laughs> ดี ยังคงปากดีเหมือนเดิมสินะ นี่คือลูกศิษย์ของเจ้าอย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายจริงๆ ชายหนุ่มคนนี้ดีขนาดไหนกัน ต่อไปก็คงจะเป็นศิษย์คนที่สิบสามที่เจ้าทิ้งไปใช่ไหมล่ะ <laughs> ชิ พูดจาโอ้อวดเก่งจังเลยนะ จะพูดได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์สิ ข้ายังบอกว่าข้าเป็นย่าทวดของเจ้า ที่จริงแล้วฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ นี่คงไม่ใช่ปัญหาแก่ไม่แก่หรอกนะ ฉูยวน ผู้เฒ่าสร้างกวนบอกว่าข้าจะทิ้งเจ้า ข้าจะทิ้งเจ้าจริงๆตอนที่ประลอง ถ้ารู้สึกไม่ดีก็รีบหนีไปเลยนะ ปกป้องตัวเองก่อนนะ เรื่องอื่นไม่ต้องสนใจหรอก เออ ก็ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมผู้อาวุโสสร้างกวนกับพี่ไปถึงได้เกลียดชังกันมากขนาดนี้ ไปเฟยเซย หลายปีมานี้เจ้าไม่เคยชนะข้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ศิษย์สิบสองคนของเจ้ากลับถูกข้าจัดการอย่างต่อเนื่อง <laughs> ข้าละชื่นชมความกล้าหาญของเจ้าที่ส่งศิษย์มาให้ข้าตลอด เมื่อมองดูผู้ฝึกกระบี่หนุ่มสาวที่มีความสามารถเหล่านั้น กลายเป็นขยะได้ทีละคน เมื่อมองเห็นความเจ็บปวดและสีหน้าเสียใจของเจ้า ข้าละดีใจมากเลยจริงๆ <laughs> ข้าจำได้ว่า มีศิษย์คนหนึ่งของเจ้า เดิมทีมีโอกาสได้เข้าไปฝึกฝนที่ตำหนักเจี้ยนกง แต่ถูกข้าทำให้ขาพิการ ต่อจากนี้ไป เขาเลยเป็นผู้ที่ฝึกกระบี่อัจฉริยะไปเป็นนักฆ่าขายเนื้อตามท้องถนน ข้ายังจำศิษย์หญิงคนหนึ่งได้ วันต่อมาของงานมั่นก็ถูกข้าทำลายพลังจนหมดสิ้น สุดท้ายแล้วก็ถูกคู่มั่นของนางถอนมั่นไป ต่อมาถูกไล่ออกจากตระกูลถือเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอับอายสิ้นดี สารเลว พี่ไป เอ๊ะ ชูยวน ช่างมันแล้วดีไหม ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องใช้ชีวิตแบบพวกศิษย์พี่ของเจ้า ข้าไม่อยากเห็นลูกศิษย์ของข้าต้องเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้ว พี่ไป จริงๆนะ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้น แต่พี่ไปเชื่อใจข้าเถอะนะ ข้าจะไม่ทำผิดซ้ำเดิม ตรงกันข้าม สร้างกวนชาติชั่วอะไรนั่นกล้ารังแกพี่ถึงเพียงนี้ ข้าจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ จริงเหรอ จริงแท้แน่นอน เพราะว่าข้าเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานยังไงล่ะ อืม <laughs> วันนี้ให้ข้าได้แสดงความสำเร็จเพื่อพี่ไปสักครั้งเถอะ ให้คนระดับต่ำอย่างเขาออกศึก ก็มีแต่จะทำให้สำนักซวนเจี้ยนขายหน้าซะเปล่าๆ เดินผ่าน แล้วเจ้าล่ะเป็นใครกัน นี่ เจ้าตาบอดแล้วเหรอ นี่ศิษย์พี่เฟิงนะ ศิษย์พี่เฟิง เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักซวนเจี้ยนในรุ่นนี้ เจ้าไม่รู้จักศิษย์พี่เฟิง ยังกล้าท้าทายสำนักซวนเจี้ยนอีกเหรอ ว้าว อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งสำนักภายนอก งั้นก็แสดงว่าเจ้าอยากรับคำท้าแทนฉูยวนสินะ ไร้สาระน่า คนอย่างพวกเจ้าต้องให้อัจฉริยะภายนอกเป็นคนแรกสั่งสอน เพื่อให้พวกเจ้าได้รู้ถึงความแตกต่างของพลังยังไงล่ะ ศิษย์พี่เฟิง ฆ่าพวกมันให้ตายไปเลย <laughs> พวกเจ้าทำให้ข้าหัวเราะได้ ข้าไม่ได้เจอคนโง่เช่นนี้มานานแล้วล่ะ มาเถอะ ให้ข้าได้ดูความสามารถที่แท้จริงของอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักนอกอย่างเจ้าสักหน่อย ข้าไม่สู้กับคนไร้นาม บอกชื่อเจ้ามา เฮยเย่าโปรดชี้แนะ จู เดี๋ยวก่อน ข้ายังไม่พร้อม พร้อมบ้าอะไรกัน ปึ้ง เอะ